โอเคครับ สวัสดีนะครับ ผมอาจารย์โดมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาเจอคลิปสอนกีตาร์กันอีกแล้วนะครับ ก่อนอื่นที่ผมจะสอนอะไรฝากกด Subscribe กันหน่อยแล้วกันนะครับ โอเค มาดูกันนะครับ ตอนขึ้นต้นที่ผมเล่นจังหวะแบบเนี้ย เอ๊ะ จังหวะนี้มันคืออะไรนะครับ เป็นจังหวะที่มันเป็นไม่ปกติธรรมดาสำหรับจังหวะพื้นฐานทั่วไปที่ผมสอนนะครับใครหลายคนเจอจังหวะแบบเนี้ยแล้วอาจจะตายเล่นไม่ได้ เล่นแล้วคร่อมเล่นทำยังไงมันนับยังไงครับอาจารย์ โอเค เรามาดูกันนะครับ จังหวะที่ผมเล่นแบบเมื่อกี้เขาเรียกว่าจังหวะ 6-8 เอ๊ะอ้าวแล้ว 6-8 มันคืออะไรล่ะนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ลองดูก่อนว่ามันใช้กับเพลงแบบไหนก่อนดีกว่านะครับ ผมจะยกตัวอย่างเพลงเพลงหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเค เอาเพลงนี้แล้วกันนะฮะ เพลงรักนะครับ ผมว่าหลายคนรู้จักนะฮะ ของ Silly Fools นะครับ ลองดูกันนะครับ สมมุติว่าเพลงนี้ว่ายืนอยู่คนเดียว ฉันเปล่าฉันเปลี่ยวหัวใจ 1 3 4 5 เห็นไหมครับ เนี่ยครับ ถ้าคุณนับดูดีๆนะครับ มันจะนับเป็น 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 นะครับ เนี่ยครับเขาถึงเรียกว่า 6-8 เพราะใน1คอร์ดเนี่ยนะครับใน1ห้องเพลงใน1คอร์ดเนี่ย1 2 3 4 5 6 มันจะดีด6ทีอะครับ มันจะดีด6ที มันถึงเรียกว่า 6-8 นะครับ จังหวะแบบนี้ เพราะฉะนั้นห้องเพลงโดยทั่วไปมันจะมีแค่4จังหวะ แต่นี้มันเป็น6จังหวะ มันจะเลยงงๆหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการฝึกผมจะแบ่งเป็น3 step ดังนี้นะครับ อย่างแรกเลยก็คือ step ที่1ก็คือ อย่างนี้ก่อนครับ ให้ฝึกดีดอย่างนี้ครับ สมมุติว่าคอร์ดมี C A minor F นะครับ F จับได้ตามสะดวกจะจับแบบไหนแล้วแต่คุณ แล้วก็ G นะครับ ให้นับอย่างนี้ครับ ดีดลงไปในจังหวะแรก 1 2 3 4 5 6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  อย่างเงี้ยครับ ฝึกให้ชินแล้วนับปากนับไปด้วยก่อนนะ สมมุติอย่างเงี้ยจะเป็นเพลงยังไงเพลงยืนอยู่คน 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4ฉันเปล่าฉันเปลี่ยวหัว1 2 3 4 5 6 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6ฉันยืนอยู่คนเดียวได้1 2 3 4 5 6 4 5 6ฉันเหงาหัวใจเหลือเกิน2 3 4 5 6 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6เห็นไหมครับ step แรกให้ฝึกอย่างนี้ก่อน นะฮะ ยังไม่ต้องดีดรัวดีดแค่ทีเดียวในจังหวะที่1นะครับ โอเคพอคุณทำได้คล่องแล้วเดี๋ยวมาดู step ที่2กัน step ที่2เราก็จะทำอย่างนี้ครับ ดีดอย่างนี้ครับ1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 3 4 5 6ก็คือดีดรัวไปเลยครับปากนับยังไงดีดอย่างนั้น1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 2 3 4 5 6วนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนึกออกไหมครับเนี่ยนะครับทริคอีกอย่างที่ผมอยากจะให้บอกก็คือถ้าเป็นไปได้นะครับช่วงแรกๆอาจจะยังทำไม่ได้หรอกให้เน็ตดีด1กับ3หนักๆอย่างเช่น1กับ3ให้ดังกว่าจังหวะอื่นอย่างเช่น1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6เนี่ยครับถ้าทำได้ก็ดีแต่ถ้าทำไม่ได้ยังไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมันจะมาเองจังหวะเน้นหนักเบาเนี่ยนะครับทีนี้ถ้าเข้ากับเพลงจะเป็นยังไงก็ลองไปฟังดูอย่างเช่นยืนอยู่คนเดียว ฉันรัก หัว1 2 3 4 5 6เห็นไหมครับมันจะเป็นจังหวะอย่างเงี้ยครับนึกออกมาหรือถ้ามันอาจเป็นความท่อนฮุกนะความรัก อยู่เต็ม หัวใจ1 2 3 4 5 6เห็นไหมครับเนี่ยครับเริ่มมาเป็นเพลงขึ้นแล้วเห็นไหมโอเคทีเนี้ย step สุดท้ายนะครับ step จริงๆ step เมื่อกี้ก็ทำเล่นเป็นเพลงได้แล้วนะแต่ดู step สุดท้ายสำหรับคนที่อยากจะเทขึ้นอยากจะเฮ้ยมันน่าสนใจขึ้นจะสังเกตว่าผมจะเล่นอย่างนี้ครับ1 2 3 4จะสังเกตว่าผมมีสะบัดขึ้นด้วยเอ๊ะจะเล่นยังไงดีล่ะนะครับให้นับตาม pattern ที่ผมบอกอย่างนี้ดูก่อนนะครับให้ฝึกก่อนยังไม่ต้องร้อง1 2 3 4 5และ6และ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 1พูดง่ายๆครับจังหวะและให้ดีดขึ้นนอกนั้นดีดลง1 2 3 4 5และ6และ1 2 3 4 5และ6และ1 2 3 4 5และ6และ1 2 3 4และ6และ1 2 3 4 5และ6และ1 2 3 4 5และ6และ1 2 3 4 5และ6และ1 2 3และ6และ1มันจะดูน่าสนใจขึ้นนะครับ อ่ะสมมุติถ้ามันเข้ากับเพลงจะเป็นยังไงความรัก4 5และ6และ1 2 3 4 5และ6และ1 2 3อยู่เต็มหัว1 2 3 3 4 5 6 1 2 3 4 5 และ 6 และ 1 อยากรู้ มีใครจะมารับเอาไว้ เห็นไหมครับเนี่ยมันเป็นจังหวะที่ advance ขึ้น แต่ถ้าทำไม่ได้เล่น step ที่ 2 อย่างเดียวก็พอนะครับ เห็นไหมแต่อันนี้คือสำหรับคนที่อยากจะเล่นให้เป็น advance ได้ 3 step แบบที่ผมบอกนะครับ หรือถ้าข้ามถึง step ที่ 2 ก็พอก็ได้นะครับ ยังไงนะครับ จังหวะแปลกๆแบบนี้ 6-8 คิดว่าคงจะพอเล่นได้ฝึกจากเพลงที่ผมบอกนะครับ ยังไงฝาก Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามจันโดซ่าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ